รอบที่ผ่านมาเนี่ยพี่กุ้งก็ได้รับการเลือกตั้งด้วยได้รับกันไหม ครั้งนี้ไม่ได้อ๋อครั้งนี้ไม่ได้แล้วก็ล่าสุดนะคะจากท่าทีของเพื่อไทยนะคะที่ ได้จับมือกับ มรดกคสชอย่างที่ คุณหมอว่ามาเป็นเหตุให้พี่กุ้งลาออกจากพรรคเพื่อไทยเลยใช่ไหมคะเพราะอะไรพี่กุ้งถึงต้องลาออก
ต้อง ย้อนเรื่องนิดนึงนะคะว่า ก่อนจะมีการเลือกตั้งมีการทำประชามติทุกคนจำได้แล้วผมคิดว่ามีพี่น้องนักศึกษาหลายคนตอนนี้คดีที่เขามีความเห็นต่างเรื่องประชามติเขายังไม่จบด้วยซ้ำน้องจินก็น่าจะ
ค่ะ
โดนเรื่องประชามติไหม ไม่ใช่แต่ว่าเหมือนน้องจีนนี่เขาก็สู้จำได้ไปกับโรมก็โดนทหารเหมือนกระชากลากถูเลยนะ
อ๋อ
พวกต้อน รอบคุกรอบรัฐประหาร1 ปีใช่ไหมคะนั่นนะคะแล้วมีหลายคนเลยอย่างกุ้งโดนคดีประชามติก็ รอดมาเมื่อตอนปี64ก็สู้คดีมาขึ้นศาลทหารมาแล้วมาศาลอาญาก็สู้คดีมาตั้งแต่ปี59กว่าจะรอดมาก็
ค่ะ
ประมาณปี63ต้นปี64อะค่ะนะคะก็คือมันเรื่องคดีความคิดเห็นต่างเท่านั้นเอง
อืม
อย่างประชามติที่ครั้งนี้ที่บอกว่ารัฐธรรมนูญ60เนี่ยค่ะเป็นมรดกบาปของคสช.ด้วย
อืม
เพราะการร่างรัฐธรรมนูญ59แล้วมาปรากฏเป็นรัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่เลวร้ายมากไม่ต้องเอาข้อไหนเลยเอาข้อสวพอละ
อืม
ทุกไม่ต้องเอาข้อไหนเลย มันข้อสวมาเลือกนายกรัฐมนตรีได้เลือกองค์กรอิสระได้ มันเป็นโดมิโน ต่อเนื่องให้เกิดความเสียหายจนถึงวันนี้ เป็นเหตุให้วันนี้พรรคเพื่อไทยข้ามขั้วไปจากรัฐบาลก็เพราะรัฐธรรมนูญ60เนี่ยค่ะ
อืม
ตัวกุ้งเองเนี่ยกุ้งเล่าไม่ใช่ว่าจะต้องตัวเองแต่กุ้งเป็นหนึ่งคน ที่เป็นโชคดีแล้วมีอีกคนที่ไม่โชคดีอีกหลายไม่ได้โชคดีกับเหมือนกุ้งอีกหลายหลายคนที่ตอนนี้ยังอยู่ในเรือนจำอยู่กุ้งโชคดีที่คราวที่แล้วถูกจับกุ้งมีฐานะเป็นอดีตสส ที่มีคนรู้จักบ้างใช่ไหมคะจะมีข่าวออกไป แล้วกุ้งสู้คดีตอนนั้นเขายัดคดีค่อนข้างน่ากลัวคดีที่ยัดกุ้งมีอ้างยี่ซ่องโจรประชามติ116แล้วกุ้งโดนขนาดนี้คนอื่นก็โดนเหมือนกัน
ค่ะ
ยังมีน้องๆอีกหลายคนที่โดนอ้างยี่ซ่องโจรและยังไม่หยุดยังไม่ได้ออกมายังสู้ไม่หยุดแต่กุ้งยังดีที่ตอนนี้ค่ะมาอยู่ศาลยุติธรรมและศาลยกฟ้องแล้ว กุ้งยังโชคดีที่ครอบครัวยังมี support สนับสนุนเรื่องการเงิน กุ้งยังโชคดีมีกำลังใจจากครอบครัวแต่เด็กอีกหลายคนล่ะคะเขาไม่ได้โชคดีนะคะ เขาต้องเสียอะไรบ้างเขาต้องเสีย ครอบครัวเขาต้อง support เขาได้หางบประมาณหาเงินมาเพื่อให้เขาสู้คดี บางคนอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดมาถูกร้องที่ไหนก็ต้องไปขึ้นศาลที่นั่นทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายหมด บางครั้งออกมาสภาพจิตใจ สภาพร่างกายเขาก็ต้องมารักษาอันนี้คือเงินทุนอีก สภาพจิตใจที่พ่อแม่ไปเกาะใครไม่เคยจะไม่รู้ใครไม่เคยไม่รู้จริงๆว่า
อืม
กุ้งถึงว่านิรโทษกรรมฉบับเนี่ยเป็นนิรโทษกรรมที่สำคัญมาก
ค่ะ
สภาพที่คุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมลูกเกาะอยู่กันกับลูกกรง อธิบายไปกุ้งว่าถ้าใครไม่เจอไม่รู้อะว่ามันเป็นยังไง
อืม
ไม่รู้จริงๆไหมจะใช่ไหมคุณแม่ไปหาเราอยากจะกอดกอดไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคะอย่างวันแม่พี่ไปหาพี่อยากจะกอดก็กอดไม่ได้ สภาพนั้นไม่มีใครเจอไม่รู้นะคะแต่ว่ากุ้งยังโชคดีที่ว่าวันนี้มันหลุดออกมาได้หลุดออกมาได้ซึ่งเราก็ไม่ยอมเหมือนกันกุ้งก็สู้คดีตอนที่ทหารไปจับกุ้งใช้มาตรา
อืม
44 จับกุ้งและน้องสาวที่เป็นทันตแพทย์คือล้อมจับเหมือนคนเป็นอาชญากรแผ่นดิน
อืม
นะกุ้งไปมอบตัวที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อบอกว่าคนอื่นไม่เกี่ยวแต่เชื่อไหมคะว่าวันนั้นเผด็จการ ใช้กำลังไปจับน้องสาวกุ้งผู้หญิงคนเดียวอ่ะ 40-50 คนปิดท้ายซอยหัวซอย ค้นบ้านคนที่ทำงานกุ้งตอน จนแบบ คือตอนจนดังไปทั่วโลกเลยว่าไงว่างั้นกันเพราะว่า UN เคยจะมาขอสัมภาษณ์ตอนอยู่ในเรือนจำด้วยซ้ำแต่ว่าทนายเขาไม่แนะนำนะคะก็อันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆว่ากุ้งโดนคดีมันอย่างนี้ สภาพคนอื่นเด็กๆอีกหลายคนประชาชนนักศึกษาหรือเยาวชนอีกหลายคนตอนนี้เขายังอยู่ในเรือนจำอยู่นะคะ เป็นแค่คดีความคิดเห็นต่างทางการเมืองเท่านั้นเลยไม่มีอะไรเลยแล้วอ่านนิรโทษกรรมฉบับเนี่ย ไม่มีเนื้อหาอะไรเลย ฉบับประชาชนเพียง ขอแค่ นิรโทษกรรมให้กับประชาชนผู้เห็นต่างทางความคิดใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะมาตราไหนมาตราไม่ว่าจะมาตรา 112 แต่ว่าเป็นคดีที่เห็นต่างทางความคิดแน่นอนฉบับของก้าวไกลเขามีกรรมการมาชุดหนึ่งซึ่งถ้าเข้าไปในสภาทั้งฉบับประชาชนและก้าวไกลในสภามันก็ต้องตั้ง กับวิสามัญกรรมาธิการวิสามัญมาพิจารณาอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีจะนิรโทษก็นิรโทษได้เลยมันก็ต้องมามีการ
ค่ะ
อยู่ในวงสนทนาวงของกรรมาธิการว่า ประเด็นไหน ที่จะนิรโทษกรรมอย่างเช่นเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ฆ่าเอาว่าที่สลายการชุมนุมได้เกินกว่าเหตุแน่นอนค่ะไม่ควรให้นิรโทษกรรมไม่ควรอย่างยิ่งเพราะว่า คนคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปจากครอบครัว พ่อแม่เขารู้สึกยังไง
อืม
ลูกเขารู้สึกยังไงกุ้งเคยไปชุมนุมตอนปี53นะคะ เคยไปที่ราชมังคลานี่เคยเห็นนะคะเคยเห็นเขาลากพี่น้องประชาชนที่ถูกทหารยิงที่หัวออกมา เคยเห็นค่ะแล้วกุ้งอยากทราบว่าคนที่ทำอย่างนั้นน่ะ คุณมีจิตใจมั้งไหม
อืม
ที่คุณทำขนาดนั้นนะเพราะอันนั้นนิรโทษกรรมให้เจ้าหน้าที่รัฐที่ทำเกินกว่าเหตุไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งผู้สั่งการก็นิรโทษกรรมไม่ได้ นะคะเพราะว่ามันคือชีวิต อันนี้มันคือชีวิตนะคะ ใครจะว่ายังไงถ้ามันคือชีวิต แน่นอนความเห็นต่าง เกิดขึ้นได้แต่เราไม่จำเป็นที่เราต้องเอาถึงชีวิตกันเลยเหรอ มันจำเป็นถึงขั้นนั้นเหรอคะ แล้วมันจำเป็นเหรอที่มันต้องมาจับพี่น้องประชาชนที่มีแค่ความคิดเห็นต่างต้องพรากลูกพรากพ่อพรากแม่เขาออกจากกัน อันนี้คุณไม่คิดประเด็นกฎหมายเลยคิดแค่ความรู้สึกของครอบครัวพอ คุณไม่ต้องเอาประเด็นกฎหมายก็ได้คุณเอาคิดว่า ถ้าคุณคือผู้สั่งการลูกคุณคือผู้เห็นต่างแล้ววันนั้นคุณจะทำยังไง
อืม
คุณจะกล้าจับลูกคุณไหม
อืม
เอาอย่างนี้ก่อนคุณกล้าเอาปืนยิงมาที่ลูกคุณไหม แล้วถ้าลูกคุณตายคุณทำยังไงคุณคิดแค่นี้พอละ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจำเป็นอย่างยิ่งแล้วก็มาฝากความหวังไว้นะคะคือ ทั้ง เราจะตัดเพื่อไทยเลยก็ไม่ได้เพราะถ้าไม่มีเพื่อไทยมันก็ผ่านไม่ได้เพราะจะเรียกร้องไปที่เพื่อไทยด้วยกุ้งคนหนึ่ง เคยอยู่เพื่อไทยตอนหาเสียงกับเพื่อไทยตอนปี 2566 เนี่ยค่ะเพื่อไทยบอกเอง 112 เอามาพูดกันในสภา
อืมเขาพูดจริงๆพวกคุณดูชอบใจกันจังเลย
ปล่อยนักโทษทางความคิดออกมาอันนี้เพื่อไทยพูด
อันนี้เพื่อไทยก็พูด
ใช่
ปล่อยนักโทษทางความคิด
เพื่อไทยก็พูด
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้แล้วไม่ต้อง 2-3 วัน 2-3 วันที่เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมา นายกเศรษฐาก็พูดว่ามีเรื่องอะไรความเห็นต่างเอามาพูดกันในสภาด้วยซ้ำ
อืม อืม
เพราะฉะนั้น ผู้ไม่ปิดทางนะคะไม่ปิดทางนะคะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมามันเกิดขึ้นมาแล้วแต่เราป้องกันในอนาคตข้างหน้าได้คือเราเพื่อไทยก็บอกเองตอนหาเสียงบอกว่าเราจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
ค่ะ อืม
มันอยู่ในแผนพับด้วยใช่ไหมคะเราจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับสวต้องมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน
อืม
สสรต้องมาจากการเลือกตั้ง
อืมแต่สสรไม่เห็นแล้วอย่างที่หมอเหวงว่า
เขาอันนี้กูพูดถึงว่าตอนเขาเลือกตั้งตอนนโยบายของการเลือกตั้ง
<laughs> ไม่เห็นแล้ว อืม ตอนหาเสียง
ตอนหาเสียงณวันนี้
ค่ะ
กูยังมีความหวังคือบอกกูมีเราอยู่ด้วยความหวังตราบใดไม่เป็นไรค่ะท่านรองภูมิธรรมจะพูดว่าสสรจะมาจากอะไรอะไรค่ะมันคือคำพูดแต่การกระทำจะพิสูจน์ว่า คุณรับผิดชอบคำพูดคุณไหม
อืม
ใช่ไหมคะ คุณจะรับผิดชอบคำพูดคุณไหมแน่นอนเพื่อไทยตอนนี้เรามีทางเดียวที่เพื่อไทย คุณจะกลับมาอยู่จุด ที่คุณเคยอยู่ได้
ค่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าคนเรามีสิทธิ์คิดผิดได้ก็คิดว่าถ้า พี่น้องประชาชนก็พร้อมให้อภัยคุณนี่กลับมาจุดเดิมได้เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย สิ่งที่คุณเคยพูดไว้มันไม่ยากเลยคุณมาทำเท่านั้นพอละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็หวังว่า ร่างนิรโทษกรรมฉบับ พี่น้องประชาชนจะมีโอกาสเข้าสภานะคะเพราะว่า เราอย่าลืมว่าเราอยากให้ผู้มีอำนาจมองแค่ว่านั่นคือลูกคือหลานนั่นคือแค่ประชาชนที่เห็นต่าง
ค่ะ
ปล่อยเขาออกมาแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่อะไรมาเริ่มต้น ไม่ใช่ว่าถึงจะยุติความขัดแย้งแต่เรามานั่งหันหน้าเขาพูดกันใหม่ทำไมคะ นิรโทษกรรมให้กับ เผด็จการยังนิรโทษกรรมมาได้แล้วทำไมนิรโทษกรรมให้กับประชาชนทำไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคะ แรงกุ้งคิดว่าแรงที่จะไปสนับสนุนพวกน้องจิน ทนายแจมในสภา พวกผู้มั่นใจว่าน้องๆสู้เต็มที่อยู่ละแต่ไม่พอ
ค่ะ
ต้องได้แรงจากพี่น้องประชาชนช่วยกันสนับสนุน เพราะว่าเพื่อจะได้ส่งไปบอกพี่น้องในสภาทั้งหมด
อืม
ว่า นิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่เห็นต่างทางความคิดเถอะ ปล่อยลูกหลานออกมาก่อน ปล่อยลูกหลานออกมาก่อนนะคะแล้ว
ค่ะ
ประเด็นไหนเราเอาไปคุยกันในคณะกรรมาธิการวิสามัญอีกทีหนึ่ง แต่เรามาช่วยกันจับตาด้วย ว่า หลังจากประธานสภารับไป จะเอาเข้าสภาเมื่อไหร่เราต้องช่วยกันดูด้วยนะคะ แล้วเรามาช่วยกันส่งกำลังใจไปให้สสทั้ง500คน มาทั้ง500คนว่า ช่วยกันโหวตด้วย นะคะช่วยกันจับตาด้วยแล้วคุณคิดว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะ
ผลลงโหวตยังไงปุ๊บพุ่งว่า น้องจินรู้ทันทีพี่น้องประชาชนก็รู้ทันทีเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วมาช่วยกันจับตาว่าการที่เราจะปล่อยพี่น้องที่มีความคิดเห็นต่างออกมาเนี่ยมันยากอะไรนักหนา
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ